มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวใหญ่เอาเงินคุณลุงขายลอตเตอรี่ไปนะคะ ทำไมทำกับลุงได้ลงคอ จากกรณีนายเล่าหลู่อายุ หกสิบห้า ปี ลุงที่ขายลอตเตอรี่ ย่านตลาดวโรรส อำเภอเมืองเชียงใหม่ นั่งร้องไห้น้ำตาซึม ขายสลากบนฟุตบาทนะคะ หลังจากถูกสาวใหญ่คนหนึ่งเข้ามาทำตัวสนิทก่อนจะเชิดเอาลอตเตอรี่ไป สี่ร้อย ใบ และยังแอบกดเข้าแอปพลิเคชันโอนเงินออกจากบัญชี เงินฝากของคุณลุงไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เหลือยอดให้กับคุณลุงใช้เพียง สามสิบห้า บาท ล่าสุดนะคะ วันที่ เก้า ธันวาคม หกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะคะ พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่เปิดเผยว่า นางอาหลินอายุ สี่สิบ ปี สัญชาติชาวเมียนมานะคะ คู่กรณีของลุงเลาหลู่ อายุ หกสิบห้า ปี ได้เข้าพบตำรวจสภ.เชียงใหม่นะคะ หลังรู้ตัวว่าตกเป็นข่าว เอาลอตเตอรี่ สี่ร้อย ใบและเงินของคุณลุงไป หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ โดยได้รับปากกับลุงว่าจะนำเงินมาคืนให้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ขณะที่คุณลุงบอกว่าหากนำเงินมาคืนให้ตามสัญญาจะไม่เอาเรื่อง และไม่แจ้งความดำเนินคดีค่ะ ปรากฏว่าระหว่างเจรจาตำรวจตรวจสอบพบว่านางอาหลินเป็นผู้ที่มีหมายค้างเก่าของสภ.เมืองเชียงใหม่ ออกเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสาม ข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไปและเพื่อให้พ้นการรวบตัว เจ้าหน้าที่จึงสามารถจับกุมตามหมายจับแล้วก็คุมตัวเข้าห้องคุมเพื่อดำเนินคดีนะคะ ส่วนระหว่างคุมตัวหรือว่าส่งฝากศาล เป็นหน้าที่ของนางอาหลินที่จะหาวิธีนำเงินคืนให้กับคุณลุงเองค่ะ นางอาหลินให้สัมภาษณ์ว่าตนเองมีความสัมพันธ์เป็นภรรยาของคุณลุง ก่อนหน้านี้ลุงบอกว่าหากเป็นเมียก็จะให้เงินทั้งหมดที่มีอยู่ เพราะว่าอยากมีคนดูแลก็คบหากันมาได้สี่เดือน ยืนยันว่าไม่ได้หลอกแต่เป็นสามี การให้เงินกันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่ผ่านมาดูแลมาตลอด เอาอาหารมื้อเย็นมาส่งให้ทุกมื้อ ที่ผ่านมาไม่ได้หลบหนีไปที่ไหน ยังเอาอาหารไปให้คุณลุงทุกเย็นค่ะ ส่วนที่กลายเป็นข่าวนางอาหลินบอกว่าวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา คุณลุงเรียกให้ไปหาแต่ตนไม่ได้ไป ทำให้คุณลุงโมโห และมีแม่ค้าอีกคนนึงเป็นลูกหนี้ของคุณลุง ยุให้ไปแจ้งความ ทั้งที่ตัวคุณลุงเองไม่รู้เรื่องอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ